สวัสดีครับ วันนี้จะไปร้องเพลง ดนตรี ชื่อสบายสบาย ผู้เขียน ตั้งใจสบายสบายทุกจาก็คงกันไป เพราะผมเป็นคนไม่สนอะไรไม่เคยเกิดกวนจากใครสบาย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 หากเราก็คบกันไป คบกันไป ไม่เคยต้องการอะไรสบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหนสบายสบายแม้วันใดที่ใจจะเพลีย ไม่เห็นจะปลากมัวรู้จักปากว่าคิดจะจากผมไปก็คงเข้าใจว่าเธอต้องไปก็เสียใจและก็เสียดาย แม้ก็ยังสบายสบายสบายหากเธอจะทิ้งกันไป ทิ้งกันไปเพราะผมผิดคงไม่ฟังจากใครก็คงเลิกรักกันไป แบบสบายแบบสบาย